สำบายดีพี่น้อง พอหยุดก็แม่ติ้งสิไป
สอยดาว
ไปตักไข่
สอยดาวไปตักไข่
มาพี่เฒ่าเฒ่าย่างออกประตูพี่ จอขึ้นแล้วพี่น้องเวทีเราจอขึ้นแล้ว
เราก็ประดับขึ้นพร้อมกันเลยเป็น
เอาเป็นยังมะนาวอะไรบ่
ได้อะไรกิน
ส้มตำแล้วก็ บอกพี่เพียวมาให้ก็ได้ แม่ต้องกินเข่าวทั้งนั้น
กินส้มตำมันคือเป็นตาแซ่บเลย
ต้องกินเข่าวทั้ง
เป็นหยัง
เจะดังอยู่ออกนั่งคือเจะดังออก
เลือดดังเอา เลือดดังแม่โดมออก
มันร้อนอากาศ
มันคือบ่ร้อน
ซื้อ
ร้อน
ปานใด
บัตรมาให้เด้อเพอเดี๋ยวตอนเย็นแม่จะมาเอา ไข่เจ็บข้อเก็บ
ไอบ่
ไออืมยิ่งกว่า
เห็นว่าข่อยไอ
นี่เดี๋ยวผู้ไอคืออยากไอก็ไอ
แต่บ่คือคืออยากไอก็ไอ
ขึ้นมาแหม
นั่งดีข้างข้อขึ้นไอก็ก็ก็
แม่นบัดนี้ไอไอมาแต่พี่บัดนี้
โอ้ยกว่า
ค่ะ
บันนี้ ไต่ข้อก็ยัง ก็ยังอันเกาะไว้จังสิ
เออ
ไอ
ไอ้ของก็คักว่ามันตาแดงหมดเหรอ
อืม
นายฟินนั่นไปหาไปหาซื้อมา
ตาแดงให้ตัวตาสวดออก
ไอแบบบ่มีเหตุผลเนี่ยคุ้มสิไอก็ไอ
ไอก็
แม่นข้างข้อขึ้นข้างเลย
งวดนั้นเห็นงวดนั้นป๊าดว่าแม่นใจสิขาด
ทนาย
ไองวดนั้น
เดี๋ยวผมไม่ตะกั่วใช่ไหมครับ
มาแต่วัดบ่แม่โดม
ถือแล้วว่าที่นึงนี่
หรือครัวเรา
ว่าว่า
โอ
จะไปใส่มาเนี่ยว่าจะไปใส่มา
้
ไปบ้านลูกสาวมาหรอบอก ที่หนึ่งหน่อยไหม แม่ ว้ายว่าจะซื้อกันละตีกันรถ
เจ้าไปบ้านลูกสาวมาแล้วบ่แม่ แม่
แล้ววันที่หนึ่งอยู่กระบวนเวลาของข่อยตั้งสิบกว่าใบ
ไปบ้านอีหลานน้อยมาแล้วบ่
มาแล้วแม่นไปมาแล้ว
คุณแหม่
กุ้งได้ตัวใดงวดนี้
ไปหาสิบหก
งวดว่างหันเด้พอหยุดซื้อห้าหก
ได้หาสิบหกได้ได้หา ได้หามาไปเอาหกใส่กับสองใส่ไม่ได้ซื้อแล้วซื้อสองสองตัวนี้ซื้อหาสองกับหาหกไม่ซื้อตัวอื่นเลย ซื้อแค่สองตัวนี้
นี่ของแม่ก็ซื้อเท่านี้ล่ะนี่เอาให้กุ้งเบิ่ง
เอาวะมาอื่นก็ลางานพร้อมกันละวะเฮา
บ่ลา
ลาแล้ว
ส่งให้ลูกไส้ไปรับเลย
แม่นอยู่พ่อข่อยบ่ได้ข่อยต้องลาแล้วเนาะบ่กล้าให้ไผแล้ว
ขึ้น ขึ้นให้เขาไปเอาเลย
ยันไปแล้วเสียอีกอะนะ
บ่ได้ไปยากหรอกซุมื้อต้องจองติจองคิวติแม่นบ่ จองคิว โทรจองคิว
ไปเรา
ไป ไปจกไข่จักบาทก่อนสองเฒ่าคือหยังจูงแขนกันงองๆงองๆมาดีแต่เนาะ
สองเฒ่าเออ อย่าสะคือเพิ่นก็แล้วกันล่ะเจ้านั่นน่ะ
เอาก็มัน
เฒ่ามานี่
ได้เฒ่าส่ำเพิ่นก็ไคเดะ
อืม
อืม
ไปถามดูนั่น ถามคุณยายอยู่นั่นมาแต่ไสนั่น มาแต่ทางใดมาแต่บ้านหนองคูบ่
นี่มันสิมาปูสาด
แม่คือสิมาปลูกใกล้ตู้ลำโพงแท้แม่
ไก่บ่บ่เอาไก่หัวใจอันนี้บ่บ่ไก่
นั่นแล้วไปพู้นพู้น
ไปพุ่นแม่พุ่น
สิไปพุ่นอยู่สิสิไปพุ่นอยู่แต่ว่า
เออ
จ้า
ถือสาดมาปีก่อนไปแม่มั้ย
มาพี่มาพี่มาเอาหม้อง
แม่ยัง
มาบอกบอลแน่แน่มันไก่หัวใจเดี๋ยวมันสิเป็น
ถ้าถ้าไปมันแหงนแท้แลโพดเด้อทางนั้น
นี่แถวนี้ นี่หม้องนี้เขาจะบ่มีผู้ใดมาใกล้
เสาไฟ
มา
นี่เด้เพิ่นเตรียมสารไว้อยู่ดีเด้แม่เฮาก็เอาไว้
ไปพู้น เออ
นี่เอามองเสา
ต่อจากศาลนี่เลยนี่นี่ต่อ
ให้กูจากล้อรถ
หม้องเสานี่ปะเนี่ย
เออ
เออทางนี้จักบ่มีผู้ใดเข้ามากวนเราเออเราอาศัยพิงเสาเลย
นั่งจักคนละแม่ คือเอาพื้นน้อยแท้
อย่าเอาไปใกล้เพิ่นหลายตัด
เดี๋ยวจังเขาจังเอาสารมาเสริมใหม่เขาปูไปก่อน
ที่กันนะ อ๋อพื้นน้อยให้พื้นน้อยขาดเนาะ
จังหวาน
มันสิเอาวัด
โอ้สิไปเอาวัดอยู่
ยันอยู่ติดวัดเลยเสียววัดปีใหญ่
ยากดอก
ไปติดทางใดล่ะแม่ติดทางพุ่นหรือติดทางพี่
ยันอยู่ติดวัด ทางพุ่นทาง
บ่นี่เฮือนอยู่ใกล้ๆวัด
ยันหลายอยู่ประตู
เออ
นี่ล่ะ
พุ่น
เออบ่ยากดอก
อืม
เอามาปูไว้เป็นพิธีซื่อ
เอามาตืมพู้นเวทีเขาอยู่พู้น
เอามาหมายไว้ซื่อๆแม่นบ่แม่
พู้นเวทีเขาอยู่หม้องเหล็กวางพู้น
หมายหม้อง
แม่ใหญ่สิมาหน้าห้านว่าสั่นแล้วว่ะ
แม่อยู่บ้านนั่นหนองคูนี่ติ
โอ้ยก็เป็นยาลูกหญิงนั่นล่ะพี่ญาติๆ
ติ
ว้าย
กันนั่นล่ะ
มา
ก็เองบ่ฮู้ว่าหลานเด้อีก
อ
ติ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันไหนแม่
ืม
ก็บ่คือกัน
แม่เพิ่นน่ะเป็นน้องสาวแม่โอ้บ่แม่นเป็นน้องสาวเออเป็นน้องสาวของแม่ แม่บักเอกไป
ไป
ไปแม่
ดีใจบ่ลูกหลานเฮ็ดบุญเฮ็ด
ดีใจดีใจ
จัดงานใหญ่ๆจั่งซี้
ดีใจ
ดีใจจนเราสิมาปูไว้เลยล่ะแล้วว่า
เออ
โอ้ยมาประจำตัว
ติเอาไปซั้นเราพู้นน่ะมาแล้วบ่ทางพู้นเอาสาดใหญ่มาแล้ว
แหมของแท้มาแล้วเพิ่นว่า
ของแท้มาแล้ว
ตาดใหญ่ของแท้มาแล้ว
อืม มาเอาพี่เลยบัดทีนี้
เพิ่นมาแต่ทางใดล่ะเฒ่า
เอออุ้ยเอาแนวมาติดสาดนี่กะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยแม่นบ่นี่ออกงานมื้อนี้มื้อแรกติสาดนี่
เพิ่นมาแต่ทางใดล่ะเฒ่า
ขอหลวงพ่อมา
โอ
ขอหลวง้พ่อ
เอานี่ซั่นซื้อรถเดี๋ยวพอดีซะนี่นั่นน่ะ
เพิ่นมาแต่ไกลปานใดถาม
ฮะ มาแต่ไกลปานใดล่ะอีแม่
มาจากขอนแก่นค่ะ
อืมมาทางเดียวกันกับหมอลำ
มา มาแต่ทางบ่ได้กันกับหมอลำ
อะ หมอรับทางไหน
หมอลำมาแต่โกสุมพิสัย
สารคามแม่
เหรอสารคาม
จ้า
เตรียมนั่นเลย
จังว่า
บ่เคยเบิ่งจักเทื่อก็สิได้มาเบิ่ง
เอ้อเบิ่งตั่วแม่
เฮาสิบ่ได้แหงนหน้าติว่าที่นี่
อุ่นกับเวทีอยู่เหล็กวางอยู่พุ่น
เฮา เฮาเฮาเลย
นี่ร้อยรถพอดีเนี่ย
เอาแม่บ่
เลยรถไปพุ่น
เลย
แม่บ่เคยเบิ่งอั่นสาวน้อยจักเที่ยบ่
บ่
บ่
เคยเบิ่งแต่ใน YouTube
เอ้าแต่เราคือไปเล่นขอนแก่น
เอามื้อนี้มื้อมื้อนี้สิมาเบิ่งตัวจริง
อันนี้อยู่ประถมเด้อยู่ประถม
ที่
อยู่บ้านผือ แต่บ่เคยได้ไปเบิ่ง
ค่าแต่ยาก
ถ้าเป็นหยัง
ค่าแต่ยาก
มื้อนี้มาเบิ่งตัวจริง
เอาไปปู
เอาหม้องเหมาะๆเลยแม่
แถวนี้ได้หมดครับแถวนี้ได้หมดครับแบบเวทีอยู่พุ่นอยู่เหล็กวางพุ่น
เดี๋ยวมันสิมีฟ้อหน้าเด้อแม่เด้อหม้องเพิ่นวางเหล็ก
เออบ่บ่นั่นนั่นบ่นั่นนั่นเหล็กเดียวแล้ว
นั่นหม้องเพิ่นวางเหล็กไว้นั่นล่ะ
นี่วางจุดซื้อล้อรถนั่นแหมก็ใต้ท้องรถนั่นน่ะ
ปูนี่ก็ได้แม่นี่ ดึงเข้าไปใต้ก็ได้
แม่นแต่ว่าระวังรถเหยียบนะรถเขาบ่ทันแล้วเขาสิถอยไปใส่ของ
อย่าใกล้ลำโพงคักเลยล่ะ
พี่ลำโพง
ลำโพงกลาง
เราต้อง
ลำโพง
เลย
อยู่ตรงกลาง
แม่
ฮะเอาตรงนี้เลยเนาะ
เอออยู่นี่ก็ซ้ำหน้าละนั่นน่ะซ้ำกลางนั่นละ
ฮะ เออ นี่เฮาอยู่นี่ล่ะนี่นี่เฮา
ไก่ลำโพงอยู่ดอก
เสาพอดี
เออนี่เพิ่นจองไว้
แม่ไก่อยู่
ฮะ
แถวนี้ก็ได้สิเออนี่ล่ะ
เขียนซื้อว่าจังไดเขียนท่านประธานอะเขาจะเอาซื้อท่านประธานบ่หรือเอาไผ
นี่เสาพี่แม่ ไม่ใหญ่ล่ะแต่พื้นเดียวเฮาก็บ่เหลือแหล่แล้วเด้
ท่าน
น่า
เดียวนั่นล่ะ
พวกไอ้นั่นก็สิมา
ย่างอ้อมไปเบิ่งทางพุ่นนี่ไปลูกหม้องอันหม้องรถเขาเจ้าจองหมดไปซั่นน่ะแต่ว่านี่ก็ซ้ำกลางแล้วนี่
ถ้าคุณเพิ่นจองหลายแล้วเด้
เบิ่งรถสิเหยียบเด้แม่เบิ่งรถสิเหยียบเข้าไปเด้ มันสิขาดเด้อืมให้รถ
พับมาไว้ก่อน
กลับมาไว้ก่อนอย่ารถเหยียบ
พวกเด็กน้อยทั้งคุณมานำ
เดียวก็เหลือเพื่อแล้ว มาจากคน
เอาเอาพวกพวกอรนุชพวกไอ้ในศูนย์ศรีสะเกษแหม
เนี่ยมันหังหลายโพดมานั่งซื่อๆแหม
บูรณะผู้ใด
เออปูแล้วลวกปูละเหล็กกันปูนฟ้อหน้ามันหม้องเหล็กเขาเจ้าวางไว้พุ่น
เขาจะยังทับไว้นี่บัดที่นี่
หาไม้เสียบลูกชิ้นซะแล้วจั่งซี้
หา
ไปเรา
หาขวดน้ำ
ไปเราย่างเข้า
ไปเอากระเป๋ามาบ่ล่ะยังบ่มีตังค์เฮ็ดบ่ได้เดะ
สแกนได้บ่บัดนี้ พี่เฒ่าไปทางนี้ ไปหน้ารถนี่หน้ารถคันนี้ เออหน้ารถปิกอัพนี่แหละ ไปตักไข่ร่วมบุญนำเพิ่นก่อน
คือเป็นตาหัก
ป๊าดปากแดงปุ้ยรวยปุ้ยเลื่อยแท้ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง